วันนี้ตัวแรกที่จะพูดถึงกันนะครับ ไปดูที่ World Cup รอบคัดเลือกโซนยุโรปครับ เป็นเกมใหญ่เลยระหว่างอิตาลีเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะกำแพงเปิดมาให้อิตาลีเหนือกว่าเกือบหนึ่งชั้นเต็มนะครับ อิตาลีกับสวิสสองทีมนี้มีแต้มเท่ากันที่ สิบสี่ คะแนน เพราะฉะนั้นวันนี้มันจะเป็นการแย่งชิงอันดับหนึ่งของกลุ่ม ใครชนะเนี่ยแทบลอยลำเลยนะฮะ อิตาลีผลงานในช่วงหลังไม่ใช่ว่าไม่มีหลุดนะครับ หลังจากคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ มาเนี่ย มันก็แผ่วให้เห็นอยู่บ้างครับ แต่ว่านัดล่าสุดที่ชนะเบลเยียมได้ สองหนึ่ง เนี่ย ผมว่าเรียกกำลังใจได้เยอะ ขณะที่ทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไร้กาจนะครับ ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ให้กับทีมใดเลย ก็อยู่ในช่วงที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจครับ วันนี้เนี่ยทางฝั่งอิตาลีไม่ได้ตัวครบครันนะครับ จะขาดนิโคโลบาเรล่าในแผงมิดฟิลด์ต้องเช็คฟิต ซึ่งดูแล้วเนี่ยโอกาสลงก็ยากอยู่เหมือนกันครับ ขณะที่แนวรุกตัวจบสกอร์ไม่มีชิโร่อิโมบิเล่ ตรงนี้อาจจะแทนโดยเฟเดริโกเบนาเดสกี้ได้อยู่นะครับ ริมเส้นก็จะเป็นเฟเดริโกเคียซ่าแล้วก็ลอเรนโซอินซินเย่ขณะที่นิโคโลซาเนียโลเนี่ยไม่ถูกเรียกติดทีมมาเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนนะฮะส่วนทีมเยือนสวิตเซอร์แลนด์ครับ อันนี้อาการหนักกว่า ผมว่าเสียหายกว่าทางอัสซูรี่เยอะนะครับ เนื่องจากกรานิตชาก้าห้องเครื่องคนสำคัญเจ็บยาวมา เดนิสซากาเรีย comeback ก็จริงนะครับ แต่อิทธิพลที่มีต่อเกมเนี่ยยังน้อยกว่ากันเยอะครับ ขณะที่แนวรุกตัวจบสกอร์ก็ดันไม่มีฮาริสเซเฟโรวิชแล้วก็บริลส์เอโมโลพร้อมๆกันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับการจบสกอร์ต้องฝากความหวังไว้ที่กราฟราโนวิชแล้วก็ตัวสนับสนุนที่ใช้เป็นเซอร์ดานชากิรีมิติเกมรุกของสวิตปกติก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมาตัวขาดแบบนี้ผมว่ามันเป็นรองอิตาลีอยู่พอสมควร เมื่อมาเจอบอล pressing ด้วยอิตาลีเล่นในถิ่นตัวเองด้วย ผมว่าพลพรรคอาซูรี่ยังได้เปรียบนะครับกับการคว้าชัยชนะ กับเกมที่ยังเน้นอยู่แบบนี้ ผมว่าอิตาลีเชือดคว้าชัยได้อย่างน้อยหนึ่งประตู น่าจะได้กินหนึ่งมุมครับ แล้วลุ้นลูกสองก็ยังมีโอกาส ขอเชียร์ไปที่อิตาลีนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวชอบประจำวันนี้ครับเลือกอิตาลีครับ อีกทีมหนึ่งที่เลือกมาฝากกันนะครับเป็นการแข่งขัน World Cup รอบคัดเลือกโซนยุโรปในกลุ่ม นั่นก็คือการแข่งขันระหว่างมอลโดวาเจอกับสกอตแลนด์ครับกำแพงเปิดมาให้สกอตแลนด์บังคับต้องบุกไปชนะสองประตูถึงได้เฮ อันเนี้ยมันอาจจะต้องบอกว่าเป็น rate ที่ไม่ได้แปลกอะไรหรอกครับ เพราะว่ามอลโดวาเป็นหมูนะครับ เพิ่งมีหนึ่งแต้มจากการเตะรอบคัดเลือกครับ ขณะที่ทางฝั่งสกอตแลนด์เนี่ยเขาลุ้นอันดับสองอยู่ ก่อนเตะเนี่ยรั้งรองจ่าฝูง วันนี้ถ้าเกิดสกอตแลนด์ชนะได้การันตีในการผ่านเข้ารอบในฐานะอันดับสองทันทีเลย เพราะฉะนั้นมันเกมสำคัญมากสำหรับทัพตาตั้นนะฮะ อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่น่ากังวลคือมอลโดวาแม้จะเป็นหมู แต่มันเป็นหมูสู้มีดนะครับผม โดยเฉพาะเวลาเฝ้าถิ่นตัวเอง ก็จะเป็นลักษณะว่าเสมอได้บ้าง หรือเวลาแพ้หลาย ๆ ครั้งก็จะแพ้ไม่ขาด ฟุตบอลในลีกของเขาก็เป็นฟุตบอลอาชีพ อาทิเช่นทีมเชริฟติราสโปซึ่งเราก็เห็นในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกก็เป็นหนึ่งในทีมที่ร้ายกาจอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นทีมมอลโดวาเนี่ยมันไม่ถึงขั้นว่าจะเป็นทีมให้ใครมาทุบเละกันตลอด กับการเจอระดับสกอตแลนด์ซึ่งวันนี้เนี่ยมีติดแบนอยู่ สอง คนด้วยกันนะครับนั่นก็คือไซรัสคริสตี้แล้วก็ลีออนไดส์เนี่ยผมว่ามันก็ทำให้ส่งผลเรื่องของการเล่นเกมในวันนี้แน่นอน เชื่อว่าจะเป็นมอลโดวาที่สุดท้ายเนี่ยมีโอกาสจะแพ้แหละครับ แต่ผมว่าไม่น่าแพ้ขาดนะครับ เต็มที่ก็โดนแค่เฉือน หรือถ้าเกิด top form จริงๆเนี่ยก็ลุ้นเสมอได้นะครับผมว่ามอลโดวาเนี่ยเขาต้องการที่จะเรียกศรัทธาต้องการที่จะทำแต้มให้มันได้มากกว่าที่เป็นอยู่เพราะหนึ่งคะแนนเนี่ยอันนี้มันขี้เหร่จริงๆนะครับผมว่าวันนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมรองขอเลือกมอลโดวานะครับเป็นอีกหนึ่งตัวชอบประจำวันนี้ครับเลือกมอลโดวาครับ นี่คือสองทีมที่คัดมาฝากกันนะครับทวนกันอีกรอบหนึ่งฮะตัวแรกนะครับเชียร์ที่อิตาลีครับตัวสองเชียร์ที่มอลโดวาครับตามได้สวนได้แล้วแต่วิจารณญาณของทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ